พูดชัดขึ้นเยอะนะ
สวัสดีครับ เบิ่ง 10 ล้อครับผม ตัวนี้เป็น 10 ล้อล็อกกี้เพลาเดียวครับ ต่อหางกะอาจจะเบาบางแหน่จักหน่อย เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าให้ต่อเป็นไอ้หางขึ้นแค่ 104 นะครับ เจ้าของซื้อเหล็กมาจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นล่ะครับ ช่างกำลังเก็บงานอยู่ครับ กำลังหน้าดำคร่ำเครียด ไม้มาสวยโพด มาเก็บมันแล้วครับผม โอ้ จะแหวกจั่งซี้ ไว้มันหน่อยเนาะ คันมันก็บี้ได้แหละ แล้วก็ค้ำดีดอก เพราะว่าข้อโซ่แมคโครมันสิขึ้นหนึ่งพอดี กำลังไล่เก็บงานอยู่ครับ แต้มเหล็กก็จะใส่ผ้าใบ ใส่ไฟใส่หยังให้ เดี๋ยวสีเขาจะไปเก็บถึงก้นเองครับ สายแมคโครอันนี้คือ นี่คือเจ้าของสั่งมาว่าการโล่งดูแลรักษาง่าย ไม้หน้า 8 นิ้ว 1 3 ตัว 8 ศอกครับผม พอมันได้ใส่ครับ ตกแต่งเป็นล็อกกี้ 195 ครับ แต่มันหัวเป็น 180 แต่มันเป็นล็อกกี้ 195 นะครับ เครื่องเป็น 195 ครับ นี่นะครับผม รถซื้อมาต่อใหม่ครับ สิต่อขึ้นเทรลเลอร์ ขึ้นต่อเป็นเทรลเลอร์ ไว้แต่ขึ้น 140 ครับ สภาพ ครับ กำลังตกแต่งสิเก็บงานอยู่ครับ ตัวนี้สิเป็นเหล็กหน้า 5 สอดหน้า 4 นะครับ ข้างหน้า 5 สอดหน้า 4 ครับผม กำลังเฮ็ดอยู่ครับ กำลังเก็บไฟอยู่ครับ ต้องได้แหวกครับ เพราะว่ามันก็ติดล้อที่ก็บ่หนัก แต่ว่าก็ได้แหวกคือเก่าครับ รายละเอียดมัน อันนี้เขาสั่งหางแบบนี้ครับ ปูขึ้น ปูพื้นเรียบ ช่างกำลังเจาะไฟใส่นั่น โครงสร้างเป็นแบบนี้ ที่เจเจ้าใส่หัวเชื่อมบ่ แล้วเดี๋ยวข่อยให้แพงงัดไปเชื่อมมันให้ พอดีแหละ ข่อยถ่ายรูปพับก่อน ถ้ามันใส่สองตัวมันสิงามเลยเด้ มันใส่ตัวเดียว เอานั่นละนั่นละมันค่อยบ่หัวค่อยบ่ว่าง รวยลาย บ่ต้องเอาต่ำดอก มันเข้าไปได้จั่งใดบัดนี้ เออจั่งซี้ล่ะกูว่าโอเค สองซี้ล่ะต่อกันนี่ล่ะ น็อตถ้าเขาสั่นเราก็จ่อใหม่ ไปเก็บงานอยู่ครับ เจ้าของเขาเอาไม้มาให้ช้าแทนที่จะแล้วเด้อมื้อนี้ ก็สู้กันมาแล้ว6มื้อครับผม6มื้อนี่แหละครับ ต่อ3คนครับผม6มื้อ3คนครึ่ง3คนนั่นน่ะ ข่อยครึ่งเดียวนึงเนาะ ข่อยครึ่งเดียวนึงเนาะ อันนี้ก็ค่าใช้จ่าย ถึงค่าสร้างค่านั้นรวมแล้วก็ บ่ทันได้พ่นสีเด้อครับนี่บ่ทันได้พ่นสีไฟบ่ได้ขึ้นไม้ขึ้นนี่ รวมค่าสร้างแล้วเป็นหน้าห้าสอดหน้าสี่ รวมแล้ว สิเบิดอยู่ประมาณ65,000เกือบ70,000ครับ ถ้าแค่หน้าห้าสอดหน้าสี่ครับหม้องกลางโล่ง นะครับ เขาปล่อยโล่งไว้ครับ นี่ครับมีหม้องเหยียบขึ้น ก็สวย แล้วแต่ไผสิมักสไตล์หัวแบบใด แล้วแต่สินั่นครับ สั่งมาถ่ายรูปมาช่างเฮ็ดให้ครับ แบบใดมักแบบใดครับ เพิ่นมักหางเขาให้มักหางแบบสั้น หัวมักแบบนี้ก็แบบนี้ครับมีหม้องเหยียบขึ้น ก็บ่ได้เฮ็ด แบบใส่ไม้กันมา อันนี้ก็แล้วแต่กรณีเจ้าของเพิ่นมักครับ ต่อตามแบบต่อตามบอกตามสั่งอะครับ เก็บงานอยู่ครับผม ไล่เก็บงาน เอ๊ะยางเส้นนี้มันสิเอาไปบ่น้อ บ่เอาไปสิไปเฮ็ดรถล้อเดียววะ ตะกี้เฮ็ดรถล้อเดียวเนาะยางใหญ่ๆเนาะ ไฟก็มันเพราะว่ามันเป็นหน้าห้ามันน้อมน้อยครับ ขึ้นมานี่ครับประมาณรอบตัวประมาณนี้ครับขึ้นบันไดขึ้น7ขั้นครับ บันไดขึ้นเจ็ดขั้น นี่เก็บงานอยู่ครับผม จัดไป นี่เฮ็ดสีเองครับ เป็นหน้า 4 ขึ้นหน้า 5 หาง 5 เมตร 50 หักเมตร 50 ครับ เพลาเดียว ถ่ายไกลบ่ได้ครับ ก็ยาวเลยนะ นี่แหละครับผม สู้กันมา 6 มื้อครับ 6 มื้อ ต่อสามคน 6 มื้อแล้วครับ ได้ประมาณนี้ครับ งานเก็บงานส่งอยู่ครับผม คลิปนี้ก็เบิ่งแค่นี้แหละครับ พี่น้องได้เบิ่งครับผม ช่างบ้านๆ ก็ต่อได้ประมาณนี้แหละครับ ก็บ่ได้อิหยังหรูหราปานใดครับ นี่นะครับผม เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ บ่าว ตจว นะครับผม คลิปบ้านๆ ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ